เอาหาเพลงสุดท้ายกันแล้วกัน รวดเดียวเลย
ขึ้นไหมป๋า ขึ้นไหม
เป็นน้ำหยัง
มันขึ้นบ่
นักร้องคิดเนื้อบ่ออก
เอาไหมครับ ขึ้นออกขึ้นเดียวบ่ออกเห็นความสวยก็เลยบ่ต้องเหลียวบางท่านเหลียวมาทางนี้ <laughs>
ลูกสาวมาเจียมเลยหลงจีบเจ็บ
เออ เสียแล้วเนาะข้าเลยบางตัด โอเคครับพร้อมแล้วครับ อ้าว พี่มันเป็นคนจนรถยนต์ก็บ่มีจะขี่มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีจะเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทน รักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทน เห็นใจพี่เถิดกันนักอย่างงอนไปนักเลยแม่สาวหน้ามน รักกับพี่ไม่มีเสียมขายน้องจงเชื่อพี่ได้จะไม่อับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนพี่จะพาขวัญอ่อนไปขี่รถยนต์ พี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักพี่ถึงสุขเหลือหนถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่านึกหวั่นเกรง วันไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงขับกล่อมเป็นเพลงถึงแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังคุยแทนเก่งถึงข้าวหน้าเก็บเกี่ยวลวงจะขอควงเขียวเกี่ยวแทนน้องเองรักกับพี่ไม่มีเสียมคายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง พี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักกับพี่ซื่อสัตย์เหลือล้นถึงจะจนไม่มีตึกอย่าไปนึกวันเกง วันไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพา น้องควงลองกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังทุยแทนเก่งถึงคาหน้าเก็บเกี่ยวลวงจะขอควงเขียวเกี่ยวแทนน้องเองรักกับพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดจะเกงรักของพี่ไม่มีแล้วหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง
มาอีก
แล้วยิ่งโตยิ่งสวยเลยล่ะมักท่อนแอคคอเดียนนะครับผมเพียงนี้มักโซโล่แอคคอเดียนเป็นพิเศษครับ ยิ่งโตยิ่งสวยครับของลุงเพชรแหลมสิงห์ครับ บ้านไกลเลียนเคียงแต่เช้ายันเที่ยงจดเย็นแอบมองน้องอยู่ไม่เว้นเห็นน้องทุกวันพี่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหนไม่เห็นหน้าน้องใจทึมทึมสวงสะท้อนสะลือสะลึมวันนั้นพี่ซึมอยู่ทางวัน เมื่อตอนยังเล็กน้องยังเป็นเด็กขี้แยออดอ้อนรบกวนพ่อแม่อยากกินขนมเสียงลั่น พี่อยากจะนอนน้องร้องหนวกหูพี่อยู่ทั้งวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นยิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งดี พูดถึงตอนนั้นอายุพี่ได้15ส่วนตัวน้องยาตอนนั้นเพิ่งได้4 ปี เปื่อยกายล่อนจ้อนร้องขี้มูกโป่งสิ้นดีมันผิดกันไกลกับเดี๋ยวนี้น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจพี่นี่เต้นตึกตึกทุกวันทุกคืนพี่นึกว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด พี่กลัวว่าน้องไม่สนใจพี่นี้จึงได้แต่มอง พูดถึงตอนนั้นอายุพี่ได้15ส่วนตัวน้องยาตอนนั้นเพิ่งได้4 ปี เปื่อยกายล่อนจ้อนร้องขี้มูกโป่งสิ้นดี มันผิดกันไกลกับเดียวนี้น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจพี่นี่เต้นตึกตึกทุกวันทุกคืนพี่นึกว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด พี่กลัวว่าน้องไม่สนใจพี่นี้จึงได้ แต่มอง วันพระอย่าเว้นครับผม
เพลงอีกครับ
วันพระอย่าเว้นครับชื่อเพลงครับ
โอ้ตี้
อันสีฮอดเนี่ย อันสีฮอดเนี่ยเด้อาจารย์
ตี้
<laughs> เพลงกำลังสีร้องเลยครับว่าหันยิ่งโตยิ่งสวยครับ ของยงยุทธ
สุรพลบอก
นี่สุรพลสมบัติเจริญอีกเพลงหนึ่งครับ ได้รับเกียรติจากสาวสวยมาเป็นหางเครื่อง โอเคครับอยู่กลางนะครับ เกิดมาเป็นคนไทย น้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตร วันโกนวันพระอย่าได้ขาดทำบุญตักบาตรให้ทุกทุกวัน นี่ก็เป็นวันพระ น้องจะแกงเนื้อมัสมั่น หูฉลามก็สำคัญ สาเกต้มน้ำตาลอย่าลืมเอาไป นี่ก็เป็นคน จะได้ช่วยให้เจอกันทุกชาติ วันโกนวันโกนอย่าได้ขาดทำบุญตักบาตรไม่คิดถึงใคร ตั้งใจให้มันดี น้องถือทัพพีพี่จะถือขันให้อย่าไปมองดูพระ เดี๋ยวพระจะอายมองหน้าพี่ไว้ คนเดียวก็พอสโล เกิดมาเป็นคนไทย น้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตร วันโกนวันพระอย่าได้ขาดทำบุญใส่บาตรให้ทุกทุกวัน นี่ก็เป็นวันพระ น้องจะเตรียมเนื้อมัสมั่น หูฉลามก็สำคัญ สาเกต้มน้ำตาลอย่าลืมเอาไป เริ่มแล้วปะ
<laughs> ลองไปลองมาก็ลืม <laughs>
ทีเดียวไปโลด
เออเยี่ยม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  เยี่ยมมากค่ะ
โอ้ยกองเชียร์มามวนเถอะเนาะบาด
เพลงต่อไป
เพลงต่อไปดีครับ
เอาหยัง
อีกสาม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 เพลง
อีก 3เพลง
โอ้
มา
หนูขอตัวเด้
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับขอบคุณมาก
ค่ะ
เด้อคุณสุภาพ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับโอกาส
ไว้เจอ
ท่านให้เบอร์กันไว้ไปแล้ว
หน้าเจอกันใหม่
เออบ่ยากดอกพ่อเราอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
ฮะ เออเอา
จ้าเดี๋ยวหนูนี่ไปก็ได้เดี๋ยวหนูมานี่แหละเยี่ยมแรงหนูก็มา
ว่าทักในเพจก็ได้
ค่ะ
ทักในเพจ
สันแอดเฟซกะอ้วนแดนดอกคูณครับผมเฟซบุ๊ก
จ้าเดี๋ยว จ้า อ้วน
อ้วนแดนดอกคูณ
จ้าหนูพิมพ์ให้ละ
ครับอ้วนแดนดอกคูณนั่นแหละเฟซบุ๊ก
จ้า
อ้าวจัดมาอีกสามเพลง
ย่ำมีงานมีการจะได้ย่ำอยากได้ดนตรีไปฉลองผมเป็นหัวหน้าวงดนตรี
บ่ค่ะดนตรีแนวใดค่ะ
ครับ ขาดได้ทุกแนวครับลูก
ลำวงย้อน
ลำวงย้อนยุค
ทุ่งลำวงย้อนยุคเป็นคอนเสิร์ตเป็นอย่างไรเมื่อครับ
แบบ ของคนแก่
วงมะนิลา
ของผู้เฒ่าห้องสิล่ะ
อ๋อ
ครับเป็นคอนเสิร์ตวัยรุ่นก็มี
อ๋อ
อยากได้งานเลี้ยง
ผมเคยมาเล่น
เป็น
เล็กๆ
อยู่
วงใหญ่บ่ค่ะ
น้อยๆ ครับ
งานลอยกระทงผมก็มาเล่นอยู่
เรียนตามงบตั้งแต่15,000ขึ้นไปพนละ
ยาก
15,000 ขึ้นไป
อ๋อ
ดอกเงิน
หลายๆหมื่นพนละครับผม
ค่ะค่ะ
บ่แท่งทอเหลา
มาอีกสามเพลงมาอีกสามเพลง
เหล่าแพงก็ดีแม่นบ่
ครับผม
ขออนุญาตร้องเพลงสุรพลอีกเพลงหนึ่งครับป้า
เอา
โอเคครับ
ก้นหัวล้านครับ
อ้าวเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
ครับผม <laughs> เพลงมักได้เพลงนี้
เดี๋ยวลูกสาวขออนุญาต ไปพร้อมกัน
โอ้ยเซิร์นมาล่ำอีกที
เห
เอาเพลงสุดท้ายติ
ลือสามเพลง
หรือเอา
อีก
สองเพลง
สามเพลง
สามเพลงอีกสามเพลงมาครับมา
อีกสามเพลง
เอาคือมีโทรศัพท์
อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐี ล้านมั่งล้านมีล้านดีๆก็มากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังท่านล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ ไอ้เบ้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านลอยควายพอเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมันใช่ไล่ชวนมอง <laughs> บางท่านลานเหมือนอย่างคุณช้างเขาเรียกว่าลานมีสตังฝูงชนนิยมยกย่อง ลานมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าลานเงินทองหรือลานของความมั่งมี ถ้าลานอย่างไอที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปงลานมีกำแหงเรือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสั่นมากมีตลานอย่างคุณพ่อนี่มันหล่อดีนะคุณ บางท่านลานเหมือนอย่างคุณช้างเขาเรียกว่าลานมีสตังฝูงชนนิยมยกย่อง ลานมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าลานเงินทองหรือลานของความมั่งมี ถ้าลานอย่างไอที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปงลานมีกำแหงเรือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสั่นมากมีถ้าลานอย่างผมนี้มันหล่อดีนะคุณ ผมปีกหักครับผม
ไปแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีครับนอนหลับฝันดีนะลูกสาวเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หงปีกหักห้า
นั่นรับฟันดีฟันเน้นพ่อใหญ่อ้วนนี่นะครับเด้อ โอ้เจ้าหงฟ้าเอ่ยแสนงามเหตุไฉนถึงสามทำตัวเย่อหยิ่งนักหนา อวดเป็นหงทองลอยฟองฟ้าเหยียบยามปักษาพวกเดียวกันว่าต่ำเพียงดิน สักเจ้าเป็นหงทองโสภาแต่สกุลนั้นนาเจ้ามีค่าเพียงปักสิน อวดทะเยอทะยานเหินลอยบินเยี่ยมเมคินเหยียบยามชาวดินโบยบินข้ามหัวไม่กลัวเกง อย่ายิงนักเลยหงเจ้าพาดแล้วจะเหงา ซบเศร้าเศร้าสวงเอ ง เพราะเจ้านั้นไม่กลัวเกรงเหยียดยามกันเองมาเป็นปักษาที่ต่ำวง โอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ยโสพี อย่าทะนงนักสีคิดโตให้ดีนะหง หากลมบนพัดพาฝนฟ้ากระหน่ำเปียกองค์หากท่าทลาลงหงเอ๋ยปีกหักแล้วจะโทษใคร ฟังเสียงหนากองมันยาน ซ้ำตีหนังเปียก อย่ายิงนักเลยหงเจ้าผาดแล้วจะเหงา ซบเศร้าเศร้าสวงเอง เพราะเจ้านั้นไม่กลัวเกรง เหยียดยามกันเองมาเป็นปักษาที่ต่ำวง โอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ยโสพี อย่าทะนงนักสีคิดดูให้ดีนะหง หากลมบนพัดพาฝนฟ้ากระหน่ำเปียกองหากท่าทลาลงหงเอ๋ยปีกหักแล้วจะโทษใคร ขอเพียงสุดท้ายลูกสาวพ่อเสือครับผมโจโจ้จักหน่อย มา บุญตาหรือวาสนาก็ไม่รู้มาพบชมตู่ซ่อนอยู่ในพงพนา ไม่ใช่นางไม้ไม่ใช่แม่เทพธิดาเธอเป็นสาวป่าที่สวยกว่าสาวกรุง ปากไม่แดมแถมแก้มไม่ปัด ผมก็ไม่ดัด สวมผ้าถุง ที่อยากจะชวนน้องเข้าในกรุง คุณตาคุณลุงเห็นแล้วคงต้องกลืนน้ำลายเขาว่าพอเธอนั้นดุเหลือ อดีตเป็นเสือฆ่าคนง่าย พอได้ฟังแล้วก็ใจหายไม่ใช่กลัวตายแต่ก็ไม่กล้าลอง คนงามมักซ่อนอยู่ตามไร่อย่างนี้มาพบของดีได้แต่เพียงเดียวมองแต่พ่อเป็นเสือเหมือนจระเข้ขวางคลองขึ้นไปแตะต้องเดี๋ยวพ่อก็ส่องด้วยปืนยาว บุญตาหรือวาสนาก็ไม่รู้มาพบชมตู้ซ่อนอยู่ในพงพันอา ไม่ใช่นางไม้ไม่ใช่แม่เทพธิดาเธอเป็นสาวป่าที่สวยกว่าสาวกรุง ปากไม่แนมแถมแก้มไม่ปัด ผมก็ไม่ดัด สวมผ้าถุง ที่อยากจะชวนน้องเข้าในกรุง คุณตาคุณลุงเห็นแล้วคงต้องกลืนน้ำลายเขาว่าพอเธอนั้นดูเหลือ อดีตเป็นเสือฆ่าคนง่าย พอได้ฟังแล้วก็ใจหายไม่ใช่กลัวตายแต่ก็ไม่กล้าลอง คนงามมักซ่อนอยู่ตามไร่อย่างนี้มาพบคนดีได้แต่เพียงมอง แต่พ่อเป็นเสือมันจระเข้ขวางคลองขึ้นไปแต่ต้องเดี๋ยวพ่อก็ส่องด้วยปืนยาว
โอ้ยอันนี้หยาเลย
<laughs> หยาเลยครับหยาเลย
เหยียบไล่บ่ไปแม่อาจารย์เอี้ยแม่ ซ่าเลย
สุดยอดบ่